สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะฮะวันนี้พิเศษหน่อย วันนี้แมวครับแมวกับเจ้าส้มเช้งเล่นน้ำครับ เนื่องจากเสร็จภารกิจงานหลวงแล้ว มาที่นี่ประจำครับ ที่ฝายนี่ฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูสภาพแวดล้อมก่อนนะ เดี๋ยวค่อยดู เขาอาบน้ำกัน ตรงนี้เป็นจุดที่หัวหน้าจร๊ยจะมาล้างรถเป็นประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครรถเกี่ยว จะมาล้างที่นี่ฮะ เพราะว่ามัน มีน้ำอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำครับ อันนั้นทำอะไรอะ ดูดิ ตักน้ำราดเจ้าปีศาจครับ โอ้โหเสร็จงานหลวงมอมแมมไปหมด อ่ะได้เวลาล้างแล้ว ดูวันนี้ถอดเสื้อเลยนะ กล้ามเป็นมัดๆเลยนะพุงก็เป็นชั้นๆเลย นู่น โอ้ แสดงว่าเครื่องยังร้อนอยู่เนี่ยควันขึ้นเลย ตรงฝากระโปรงเจ้าปีศาจควันขึ้นเลย อ่ะมีการเอาบุ้งกีแช่น้ำมาด้วยนะ เพราะว่าอะไรจะได้ล้างได้ง่ายๆฮะ โอ้โหนี่ในรอบกี่เดือนเนี่ยโดนน้ำเนี่ย หรือโดนเป็นประจำ ฮะ โดนเป็นประจำแหละแต่โดนน้ำโคลนไง นี่รอบนี้ไม่ใช่น้ำโคลนแล้ว ถ้าหน้าฝนดีๆนี่ น้ำจะไหลผ่านตรงนี้นะ ชาวบ้านก็จะมาล้างรถกันเยอะกันบ่อยตรงนี้ฮะ นี่ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะอย่าเปียก งานนี้ไม่โดนขี้โคลนหรอกโดนน้ำแน่ แหม ผัดกันตักหรือไง เดี๋ยวผมว่าอีกสักหน่อยก็เจ้าปีศาจก็จะมาตักใส่ให้เจ้าส้มเช้งนี่แหละ อ่ะ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไปถูๆไถๆ กินข้าวยังครับ ไปกินไหมล่ะ
เดี๋ยวเขาซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
แท็กนี่ไปแค่ที่ไหนมาดินเนี่ย ไปแค่ที่ไหนมา
แค่อยู่นู่นแหละแค่พอไอ้นี่แหละ
<laughs> ดูดิแหกเกี้ยงบงเลย เอาเครื่องเอารถน้ำมาด้วยนะ กะว่าจะมาปั๊มน้ำแล้วก็สูบฉีดเลย อย่าเข้าไปใกล้ๆกัน นี่ เดี๋ยวใส่กิ๊ก เดี๋ยวเจอ แรงดันรถน้ำคันนี้ไป สูบมาแล้วก็ฉีดโอ้โหเกลี้ยงบง นี่แหละเอามาสูบน้ำนะ สูบน้ำแล้วก็ฉีดด้วยเครื่องคันนี้แหละ หรือว่าเอาเครื่องฉีดมีเครื่องฉีดเลย มีเครื่องฉีดเลย อ๋อต่อเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่ง
สายเล็กอีก
สายเล็กก็ดีได้แรง มันจะได้แรง
เรงเลย มันจะไม่มีเรง
<laughs> โอ้มันจะไม่ดันออกเลยลูกพี่ ไม่เปลี่ยนกางเกงเหรอ
ไม่ต้อง
กางเกงอะไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยน
ใส่กางเกงยีนล้างเลยนะ อ่ะทางหน้านี้ก็เดินถืออาวุธมาแล้วไปแคะแท็กนะ นี่ล้างของใครของมันเลยใช่ไหม ของเจ้านี่ใหญ่กว่าเพื่อนก็หนักหน่อย โอ้แต่มีตัวทุ่นแรงอยู่
โกยเมื่อกี้ได้ปลาไหลครึ่งคู่
โกยอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
โอ้ ดู ไปที่ไหนก็ได้หาแต่แนวกิน บอกว่าโกยหาปลาไหลวะนะ โอ้ มากลัวหาอยู่แถวนี้แหละผักตบนี่แหละ เออ ลึกไหมหัวหน้า ลึกไหม
ลึกเลย
นี่นะ
ใช่
ลึก อ่ะเดี๋ยวปั่นน้ำสูบก่อน พอปั่นน้ำ เข้าทางนี่ก็ปล่อยมาฉีดโอ้โหสบาย อ่ะเดี๋ยว พักกินข้าวเที่ยงก่อน เดี๋ยวค่อยลงมือล้าง คงจะล้างไม่นานหรอก แกพาผมไปดูปลาไหลว่างั้น ไปที่ไหนหาแต่แนวกินตลอด อ่ะเจ๊พึ่งก็มาแล้ว <laughs>
เบี้ยเลี้ยงพิเศษ
ดี นี่
อือฮึ
เอ๊ะมาล้างรถก็ได้ปลาไหลด้วย โอ้ อยู่ตามผักตบเลย อยู่ไหน
กับหญ้าที่มัน
กับหญ้า
กับยา
หล่นลง
อ่ะด่านนู้นก็ล้างตัวเองไปก่อน สายเข้าไป อ่ะนี่ ตัดลาดใส่ตัวเองเลย อ่ะ หลังจากรับประทานเที่ยงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆไปดูหัวหน้าจร๊ยล้างรถกันดีกว่า แหมมีการฉีดสเปรย์นะด้านหลังรถน้ำ ให้ พ่นใส่รถตัวเองฮะ นี่ ส่วนเจ้าไก่อบฟางก็ยังแคะแท็กไม่เสร็จนะ ดินมันเหนียวซะเหลือเกิน นี่ขยับแล้วขยับแล้ว ปั่นน้ำมาพร้อมรถมาพร้อม เอาเข้าไป ไปที่ไหนก็หาแต่แนวกิน ไม่น่าเชื่อนะตักอยู่ตามติดพวก หญ้าพวกอะไรมาได้ปลาไหลฮะ โอ้โหแน่นอน ล้วงหาปลาไหลก่อนเลยก่อนมาถึง นี่ หมุนรอบๆหมุนรอบๆจะมีตัวฉีด งานนี้เกี้ยงบงแน่ <laughs> ทางนั้นแคะไม่ไหวเอามือล้วงแล้ว โอ้ มันเหนียวได้ใจจริงๆ <laughs> โซ่หัวหน้าทางด้านนี้เริ่มหย่อนอีกแล้วฮะ เริ่มยานอีกแล้ว นี่พ่นเลย หมุนรอบๆเอา จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงไงถู ดินน่ะ มันเกาะนานๆนี่ต้องพรมก่อนนะ พรมให้มันเปื่อยก่อนดินเปื่อยฮะ ไม่งั้นล่ะโหฉีดยังไงก็ฉีดไม่ออกต้องพรมก่อน นี่เริ่มเปื่อยดีขึ้นแล้ว เหนียวไหม เหนียวไหม โอ้ น่าสงสารซะเหลือเกิน นี่ แคะแท็กนี่ถ้าปล่อยไว้นานๆนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะในการแคะนี่ เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ของผมนี่จะบอกเลยว่า 2-3 วันนี่แคะทีฮะพอเวลาเราแคะประจำนี่มันก็จะออกง่ายแต่ถ้านานทีแคะทีก็แบบนี้แหละจะออกยากครับดินแคะแทกดินที่มันไปติด มันอั้นไงมัน อัดเข้าไปแน่นนะ อ่ะเอาให้พอใจ นี่ฉีดตัวเอง หมุนไปรอบๆอ่ะ ทำอะไรกันน่ะ มีของเล่นใหม่แล้ว นี่ ให้มันหมุนเองไปเรื่อยๆฮะ แล้วตัวเองก็ลงมาขัดล้างถู นี่เจ้าปีศาจก็ค่อยหมุนไปครับหมุนไปเองฮะ นี่โดยที่หัวหน้าโจย อยู่ข้างล่าง <laughs> ยิ้มยิ้ม สงสัยเอาอะไรไปค้ำ control ไว้หรือเปล่าเนี่ยมันถึงได้หมุนเองได้ฮะนี่หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ฮะ ขยื่นตัวไปทีละน้อยทีละน้อยฮะ มีแนวเล่นตลอดนะ นี่สังเกตนะเจ้าปีศาจจะหมุนเองฮะโดยไม่มีคนขับนะ สงสัยแกต้องเอาอะไรเป็นล็อก ตัวสวิงให้มันหมุนเรื่อยๆหมุนช้าๆครับนี่ หมุนและหมุนไปเรื่อยแล้วนี่ นี่ แล้วก็มีการเดินไปคุยกับเมียนั่งคุยกับเมียเลย เปล่าแล้วครับเดินไปกินน้ำหัวหน้าโจยเดินไปกินน้ำเจ้าปีศาจก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อ่ะวันนี้ผมก็พามาดูหัวหน้าโจยนะฮะ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับมาล้างรถ เนื่องจากว่างานหลวงเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปลุยงานต่องานอะไร ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่แกบอกว่างานชาวบ้านเดี๋ยวเราคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ